พลิกล็อกช็อกโลกครับ ตะวันฉายแพ้น็อกให้กับมาซาอิโนอิริ ซึ่งทำให้เขาได้เสียเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทไป ใครจะเชื่อล่ะครับ ก่อนชก ใครๆก็บอกว่าตะวันฉายเหนือกว่าเยอะ ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะแพ้ได้ ผมเองก็ไม่เชื่อ แต่สุดท้ายแล้วหมัดมวยก็เหมือนกล้วยปิ้งครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องชมมาซาอากิเลยครับ เตรียมตัวมาดีมาก เข้าประชิดตะวันฉายได้เร็วมาก และหมัดของเขาคอยก่อกวนตะวันฉายอยู่ตลอด โดนอัดซะยับเลย เขาแก้ทางมาดีมาก เขาเข้าประชิดตัวเร็ว จนกระทั่งปลายยก 3 เจ้าตัวโดนหมัดเข้าไปน็อกเลยครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้ากันตะวันฉายได้ครับ ก็นั่นแหละครับ กีฬาอะไรก็เกิดขึ้นได้ มีแพ้มีชนะ แต่ผมคิดว่าต้องมีไฟต์แก้ตัวแน่ครับ ผมคิดว่าตะวันฉายคงไม่ยอมแน่ๆ เอาละครับ เพื่อนๆคิดว่าไงกับการน็อกของตะวันฉายครั้งนี้ คิดว่าเขาประมาทหรือว่ามาซาอากิเตรียมตัวมาอย่างดี คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ